สุโข ปุญญสะอุจโยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ขอเชิญร่วมงานปริวาสอุกฤษปิดวาจาและปฏิบัติธรรมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดศรีสปาวัน ตำบลน้ำพอง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ สิบถึงยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กราบอาราธนาพระภิกษุสงฆ์เจริญพร อุบาสกอุบาสิกาพ่อขาวแม่ขาว ร่วมสืบสานพระศาสนา รักษาพระธรรมวินัย ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ สร้างบารมีร่วมกัน ดูแลสังฆกรรมโดยทีมคณาจารย์มากมายประสบการณ์ สถานที่ดี เดินทางสะดวก กำหนดการ สิบ มิถุนายน ลงทะเบียน สิบเอ็ด มิถุนายน ขอปริวาส สิบสี่ มิถุนายน ขึ้นมานัด ยี่สิบ มิถุนายน ออกอัพพาน และขอเชิญศรัทธาสาธุชน ผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพในแต่ละวัน เจ้าภาพภัตตาหาร เจ้าภาพข้าวต้ม เจ้าภาพน้ำปานะ เจ้าภาพกันเทศ บูชาธรรม และเชิญร่วมทำบุญตักบาตรฟังธรรม เวลา เก้านาฬิกาของทุกวัน สอบถามเพิ่มเติม หรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ พระมหาวีระนามรินโท ศูนย์ แปด หก สอง สอง ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ พุทธศาสนิกชนคนใจบุญผู้อยู่แดนไกล สามารถสมทบบุญได้ด้วยการสแกนง่ายได้บุญที่ คิว อาร์ Code สีสปาวัน หรือโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธกสเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม แปด สี่ สาม เก้า หนึ่ง หก สาม ชื่อบัญชีวัดศรีสปาวัน ร่วมงานบุญในครั้งนี้ได้บารมีมหากุศลใหญ่